สวัสดีครับ หลังจากที่ ห่างหายกันไป พอสมควรเนื่องจากว่ามีปัญหาทางด้านอุปกรณ์นะครับผม คลิปนี้ เราก็มาพบ กันอีกครั้งหนึ่งกับ คำสาปฟาโรห์รีรันนะครับผมตอนเก่าย้อนเอามาเล่าใหม่ ครับผมเราก็มาพบกับ ตอนต่อไปได้เลยครับ จากนี้ไปชาติใดที่มีเครื่องใช้ที่ทำด้วยเหล็ก จะมีพละกำลัง นี่คือสิ่งที่ฉันรู้ไงล่ะเมมฟิส โอแครอ เธอคงเป็นเทพธิดาสินะแครอ เทพธิดาแห่งความโชคดีของอียิปต์ เมมฟิส มินูเอล อิมโฮเทป ฉันไม่ใช่เทพธิดาอะไรหรอก นั่นเป็นเรื่องธรรมดาที่คนในศตวรรษที่ยี่สิบก็ทราบ เธอช่างเป็นสิ่งสูงค่าจริงๆ เธอต้องเป็นชายาของฉันแครอ อ่า ฉัน ฉันทำสิ่งเกินไปเสียแล้ว ฉันทำสิ่งเกินเลยไปเสียแล้ว โธ่ฉัน ตัดมาทางด้านเจ้าชายอิสมินที่ปลอมตัวมาเป็นพ่อค้านะครับผม ทูลฝ่าบาท หม่อมฉันได้ของสำคัญมา ได้อะไรมาล่ะ นี่พะยะค่ะ เอ๊ะ นี่คือ สร้อยคอของมิดามอน เจ้าได้มาจากไหน จากร้านค้าของเก่าพะยะค่ะ ทหารเฝ้าคุกในวัง เอามาขาย ที่นี่ ใจร้ายจริงๆ มีรอยไฟไหม้จากการถูกเผาด้วย นอกจากรอยไฟไหม้แล้วยังมีรอยเลือด รอยเลือด เจ้าชายอิสมิน ก็ คาดการณ์ ได้ถึงเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นกับ มิเดมอนน้องสาวของตน โครม น้องมิดามอน เจ้าคงถูกฆ่าด้วยวิธีที่ทารุณมากสินะ พี่จะไม่อภัยให้มันเด็ดขาด เมมฟิส มิดามอนอยากเป็นชายาของเจ้า ฉันจะไม่อภัยให้เลย พยายามเข้าใกล้ธิดาแห่งนาย เมมฟิสหวังจะได้แต่งงานกับหญิงคนนี้ เราต้องลักพาตัวธิดาแห่งนายไป เอาตัวนางมาให้ได้ คอยดูเถอะเมมฟิส ต้องหาโอกาสลอบเข้าไปในวังให้ได้ นั่นแกเป็นใคร เป็นพ่อค้าต่างแดนเอาผ้าสวยๆมาขาย อะ พ่อค้าต่างแดนคนนั้นนั่นเอง <laughs> ดีแล้ว ที่บุก มาหาถึงที่นี่ ต้องให้เขาเข้ามานะครับ ลูกน้องของไอซิส ต้องให้เขาเข้ามาจะได้พบกับแครอเสียที มาทางนี้หน่อยสิ พ่อค้า ขอดูผ้าหน่อย ครับคุณผู้หญิง อ๋อ คุณอาลีนี่เอง ถัดมาทางด้านแครอ พี่ไรอัน พี่ไรอัน ไรอัน เกินไปละ ตำรวจทำอะไรไม่ได้เลยหรือ หรือจะต้องเรียกนักสืบจากอเมริกามา คุณไรอัน จนป่านนี้ยังไม่ได้ร่องร่องรอยของน้องแครออีกหรือเนี่ย ทางด้านไรอันก็พยายามสืบหาแครอไรอัน แครอสูญเสียความทรงจำอีกหรือ แล้วจะทำอย่างไร ถ้าเกิดอะไรขึ้นแม่คงขาดใจแน่ ถ้าพบแครอจะรีบพากลับอเมริกา ตั้งแต่ตอนนั้นคงไม่เกิดเรื่องอีก ถ้ารีบพาแครอกลับอเมริกาตั้งแต่ตอนนั้นคงไม่เกิดเรื่องอีก แครอเธออยู่ที่ไหนแม่ร้องไห้คิดถึงทุกวัน จิมมี่ก็เดินหาเธอไปตามที่ต่างๆ แครอกลับมาเถอะฉันรอเธออยู่ จำสัญญาได้ไหมที่เคยสัญญาว่าจะกลับมาไงล่ะแครอ แครอได้ยินเสียงพี่เรียกหาเธอบ้างหรือเปล่าแครอถ้าไม่พบน้อง พี่จะอยู่ได้อย่างไร พี่ห่วงเหลือเกิน จะทำอย่างไรดีแครอน้องพี่ พี่ไรอัน หนูอยู่นี่ค่ะ อะ พี่ไรอัน แม่จ๋า ทุกๆคนตามหาหนู คุณแครอ ใครน่ะ ผ้าสวยจริงๆ ในผ้ามีจดหมายสอดเอาไว้ด้วย ใครน่ะ เย็นนี้พบกันที่สวนด้านตะวันตกของวัง เอ๊ะ เย็นนี้พบกันที่สวนด้านตะวันตกของวัง ที่หันสู่แม่น้ำไนล์ จะรอ จากพ่อค้าอีมิน เอ๊ะ พ่อค้าคนนั้นนั่นเอง เข้ามาที่วังนี่หรือ จริงๆหรือเนี่ย ฮึมฮึมสำเร็จตามแผนสินะอาลี เรียบร้อยเพคะ องค์หญิง เปิดโอกาสให้มันสองคนพบกัน ให้มันเข้าไปในสวน อีกประเดี๋ยวก็จะเย็นแล้ว เราจะได้รู้เรื่องกองคาราวานอย่างจุใจเลย แครอก็ดีใจที่จะได้เจอเจ้าชายอิสมิน นึกไม่ถึงจริงๆความหวังของเราจะเป็นจริง โชคดีแท้ๆแครอพูดอะไรพึมพำอยู่คนเดียวตั้งแต่เช้าแล้ว สอดแนมอีกแล้วนะยูนัท ทันใดนั้นมีเสียงร้อง โอ๊ย หลีกไป จะจับคนลอบปลงพระชน อะไรนะ คนลอบปลงพระชน องค์ฟาโรห์ท่านเมมฟิส ฟาโรห์เมมฟิส ไม่ต้องตกใจ เนื้อฉีกไปหน่อยเดียวเท่านั้น เมมฟิส ผู้ร้ายหนีไปทางประตูตะวันออก แครอช่วยพระองค์ด้วยนะ ท่านแม่ทัพมินูเอลตำรวจวังทางด้านประตูตะวันออกทำอะไรกัน เมมฟิสเลือดออกมาก ถ้าหากเฉียดไปอีกนิด จะโดนเส้นเลือดใหญ่ โอ้ เมมฟิสเป็นไงบ้าง ทางด้านไอซิส เมื่อรู้ข่าวว่าเมมฟิสถูกลอบทำร้ายก็รีบมาดูอาการ เจ้าพี่น้องไม่เป็นไรหรอก มีแครออยู่ทั้งคนเมมฟิส เปล่านะไอซิส ฉันเข้ามาดูแผลนิดหน่อยเท่านั้น แครอไอซิสก็ยิ่งมีความไม่พอใจแครอมากขึ้น องค์หญิงเพคะ แครอทำไมต้องถ่อมตัวด้วย เสียเวลาน่าทำแผลต่อเถอะ เมมฟิสเจ้าอารมณ์จริงๆ เราไม่ใช่ทาสซะหน่อย ปากร้ายนัก อูนัทขอยาฆ่าเชื้อโรค บาดแผลลึกมาก เจ็บมากสินะเมมฟิส แผลลึกฉกรรจ์มาก แผลแค่นี้เองไม่เจ็บหรอก อย่างอื่นเจ็บกว่าใจแข็งจังนะ ไม่เคยยอมบอกอะไรตรงๆเลย ปากกับใจไม่ตรงกันเลย เวลาฉันเจ็บก็บอกว่าเจ็บสิ หรือเป็นฟาโรห์แล้วเจ็บไม่เป็น มันเขี้ยวนักขอสักทีเถอะ เพี้ย โอ้ย ทำอะไรฉันน่ะแครอแกล้งกันหรือ ใส่ยาเท่าใส่ยาให้เท่านั้นแหละน่าแสบหน่อยเป็นเรื่องธรรมดาก็ทิ้งเจอนี่ แต่แผลจะหายเร็วขึ้น ทีนี้ก็เอาผ้ามาพันไว้ก่อน ทันใดนั้นเมมฟิสก็จับแขนแครอ โอ๊ย นี่ นี่เธอไร้มารยาท แล้วก็จ้องไปที่ดวงตาแครอ เมมฟิส เธอยังโกรธฉันอีกหรือ เมมฟิสก็ไม่ตอบ เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นรอยยิ้มที่เธอยิ้มให้ฉันแครอ ยิ้มให้ฉันอีกครั้งสิแครอ เมมฟิส ยิ้มให้ฉันอีกครั้งนะ ฉันอยู่ในอ้อมกอดเมมฟิส แครอ เธอกับฉัน รวมกันพลังความรักของเรา จะทำให้อียิปต์ยิ่งใหญ่ อ้อมกอดอุ่น กว้าง วงแขนที่โอบกอดมั่นคง รีบเป็นเจ้าสาวของฉันเถอะ แครอ ฝ่าบาทค่อยยังชั่วหรือยังเพคะ ไม่เป็นไรมากหรอก อุ๊ย แย่แล้วเรา เราแย่แล้ว ทั้งๆที่เราเกลียดเมมฟิส แต่เราก็หนีจากอ้อมกอดของเขาไม่ได้ เมื่อยามที่เขากอดเรา เรารู้สึกอบอุ่น เหมือนเขาปกป้องเด็กเล็กๆ อา พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้ว ถึงเวลาที่เราต้องไปพบกับพ่อค้าคนนั้นเสียแล้ว สวนทางทิศตะวันตก <laughs> แครอออกจากวังไปแล้ว ท่านพ่อค้าอีมิน เราดึงความสนใจไปที่เมมฟิส คนก็ไปชุมนุมกันทางตะวันออก ทางด้านนี้เราก็จะจัดการกับแครอ มาแล้วมาแล้ว ซ่อนศพทหารยามไว้ให้ดีๆ ครับองค์ชาย ท่านอีมิน แครอ ก็มาหา เจ้าชายอิสมิน ตกใจหมด ฉันได้รับจดหมายของเธอแล้ว ทันใดนั้นเอง ทหารของอิสมินก็ออกมาจากที่ซุ่ม เอ๊ะ อะไรกัน มาทางนี้ องค์หญิงแห่งไนล์ เธอจะทำอะไรฉัน เอ๊ะ อิสมินก็ให้ลูกน้อง เอาอูฐมา ท่านไม่ใช่พ่อค้า ท่านมีอาวุธด้วย เธอจะทำอะไรฉัน เธอไม่ใช่พ่อค้า ใช่ เราคือเจ้าชายแห่งฮิตไทชื่ออิสมิน เป็นพี่ชายขององค์หญิงมิดามอน เอ๊ะ พี่ชายมิดามอน เจ้าชายจากฮิตไท เมมฟิสรักเธอมาก ฉันจึงจะลักพาตัวเธอไป อะ ไม่นะ อย่าปล่อยฉัน เมมฟิส เมมฟิสช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที พวกเรารีบไปกันเร็ว ชายอิสมินก็พาแครอขึ้นอูฐหลบหนีไป ทางด้านยูนัท ทางด้านยูนัทก็ได้ยินเสียงร้อง อะ เสียงร้องของแครอ ศพทหารยามนี่นา ยูนัทก็ตามเสียงร้องแครอมา แย่แล้ว นั่นแครอนี่นา นั่นพ่อค้าที่ชื่ออีมินนี่ ดูลักษณะคงไม่ใช่พ่อค้าแน่ ทางด้านไอซิสที่จับตาดูอยู่ โอ้นั่น พ่อค้านั่นพาตัวแครอไปแล้ว นั่นอีมิน ปล่อย ปล่อยฉัน ช่วยด้วย เมมฟิส ทางด้านเมมฟิสอะ เราได้ยินเสียงแครอเรียกนี่นา เจ้าชายอิสมินแห่งฮิตไท เมมฟิสช่วยอะไรเธอไม่ได้หรอก ต่อให้อียิปต์เป็นชาติที่เข้มแข็งเพียงไร ก็ตาม ก็ไม่มีทางช่วยเธอได้หรอก ไม่ ไม่นะ ปล่อยฉัน ถ้าเอาฉันไปที่ฮิตไทจะต้องเกิดเรื่องใหญ่แน่ๆ แครออยู่ที่ไหน ฉันได้ยินเสียงร้องของแครอ สตรีที่ฟาโรห์เมมฟิสลุ่มหลงตกใหญ่ตกอยู่ในมือของฉันแล้ว ฉันจะพาเธอไปที่ฮิตไท เมมฟิส ช่วยด้วย ไม่นะ ปล่อยฉันนะเจ้าชาย ฉันไม่อยากไปฮิตไท เฉยเถอะน่า องค์หญิงแห่งนาย ฉันไม่อยากจะไปฮิตไท ถ้าไม่เงียบ เธอจะไม่ได้หายใจอีกต่อไป ฉันจะพาเธอไปยัง อาณาจักรของฉัน ฉันบอกแล้วว่าไม่ไป ฉันอยากจะไปที่ไคโร ซึ่งเป็นเมืองหลวงในศตวรรษที่ยี่สิบ ฉันไม่ใช่คนอียิปต์ ฉันอยากกลับไปศตวรรษที่ยี่สิบ ฉันไม่ไปฮิตไท ไม่อยากไป ฉันหายใจไม่ออกแล้ว อย่ารัดฉันแน่น เมมฟิส เร็วๆเข้า เราต้องข้ามทะเลทราย ขอประทานโทษนะครับ เร็วๆเข้า เราต้องข้ามทะเลทราย และข้ามน้ำไปอีก เร่งฝีเท้าหน่อย ต้องรีบไป บริเวณนี้อาจมีพวกศัตรูซุ่มอยู่ ระวังด้วย ต้องแยกกันไป สำหรับ คำสาปฟาโรห์รีรันคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ